ระเนื้อเก่าๆอย่างนี้ต้องส่องน้องแคปหน้าจอไว้ให้ขึ้นใจ นี่ เนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณจำเนื้อไม่ต้องจำพิมพ์จำความเก่าไว้ได้ นี่ เห็นปะ พระแท้ๆเนี่ยดูยากตรงไหนอะ แค่เอาง่ายๆนะคุณไม่เจอ ใน ไลฟ์อื่นๆหรือแผงพระทั่วไป แต่ถ้าคุณดูว่าเนี่ยขุนแผนไข่พาซี่แบบเนี้ยเนื้อเดียวกับบ้านกลางทรงพลไหม ขุนแผนบ้านกลาง
มีปู้ใจอีกไหมครับมีปู้ใจอีกไหมครับมาไม่ทันดูเลย บ้านกลางพี่ป้อมนัมเบอร์ไน
เนี่ย นี่
สวัสดีปี2567พี่มงคล
ขอบคุณครับนะเอาว่าใครๆเนี่ย ก็อยากได้ขุนแผนบ้านกลางไปแขวนคอ รู้ว่าดีรู้ว่าเด็ดรู้ว่ายอดนิยมที่สุดในวงการ แต่กลัวโดนเก๊ ผมบอกเลยนะพระกลุ่เนี่ย ดูตาเปล่าเนี่ย หรือหยิบมาส่องกล้องเนี่ยแยกแท้เก๊ด้วยความเก่าได้ไม่เกิน3 วิ ถ้าเราใช้ความเก่าในการดูพระพระยิ่งเก่าใครจะไปทำเก๊ได้เหมือนพระ500 ปีที่แล้วไม่มีหรอกครับ
เมตตามหานิยมสุดๆ
ถ้าพูดถึงขุนแผนนะในประเทศนะถ้าขุนแผนคุณต่อด้วยคำว่าอะไรอ่ะบ้านกลางปะล่ะ นี่ครับ
ชอบงานทองแบบนี้คลาสสิกดีครับ
เพื่อนเห็นไหมถ้าอานุภาพของพระขุนแผนบ้านกลางไม่เด็ดสลติยุคพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราจะบอกให้เราหาใช้กันหรือ
พระในฝันของใครหลายคนครับบ้านกลาง
นี่อยากได้รู้ว่าดีแต่ถูกเขาหลอกให้หลอนว่าเก๋ดี
ผมคนสุพรรณอยากแขวนแต่ทางบ้านไม่อนุญาตครับ
อ๋อโหก็บอกว่านะให้เขามาชอบเราแต่เราไม่เอาเขาหรอกเรามั่นคงกับเธอให้เราแขวนเธอ
สวยมากครับ สวัสดีจากเรดดิ้งเพนซิลเวเนีย
อ้าว สวัสดีครับพร้อมยังพระแบบนี้เท่านั้นที่ผมจะนำมาอยู่ในไลฟ์สันขวานเพราะเป็นพระที่ยอดนิยมจริงๆนี่ คำว่ายอดนิยมจริงๆเนี่ยนะครับ อ้าวผมจะพิมพ์คำว่าเริ่มข้อความอัตโนมัติมันพิมพ์คำว่าเราเอาเราก็เราลุย
มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว2 นาทีนะครับพี่
พร้อมเรียบ
ๆมาที่ 25,000 บาทแล้ว
ทองก็นี่ก็ทองก็ต้องมีจะ20,000แล้ว
พี่ธรรมนูญบอกตัดเดียว
ใช่ขอรับ
รบกวนอาจารย์ส่องเนื้ออีกทีพี่แก้
เอาดีสิครับผมชอบพระเนื้อเก่าๆอย่างนี้ต้องส่องน้องแคปหน้าจอไว้ให้ขึ้นใจ นี่ เนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณจำเนื้อไม่ต้องจำพิมพ์จำความเก่าไว้ได้ แท้อัตโนมัติ ขุนแผนบ้านกลางที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราบอกให้หาแขวนหาใช้ให้ได้นะลูกเอ้ย นี่ เวลาไปเจออยู่เกษียณแพงแพง เนี่ยครับ ก็ถามว่าก็ตอนขุนแผนบ้านกลางเอามาก่อนเอาพ่อเต๋เข่งหนึ่งยังแดกบ้านกลางองค์หนึ่งไม่ได้เลยตอนนี้พ่อเต๋องค์ 3-4 หมื่นไปแล้ว อินโดจีนองค์ 200,000 ไปแล้ว ขุนแผนบ้านกลางแท้แท้ มา นี่
มา 26,000 บาทแล้ว
ขุนแผนบ้านกลางพร้อมเลี่ยม 20,000 กว่าบาทให้อีก100 ปีก็ไม่ลดคุณค่าเพราะนี่คืออมตะยอดนิยม
อยู่ที่ 28,500 มา 29,000 บาท มา 30,100 แล้วนะครับ
อะไรกันจ๊ะขุนแผนบ้านกลางพร้อมเลี่ยมทองที่นี่ไม่เลี่ยม ไม่เลี่ยมก็ยังน่าจะแพงกว่านี้นะ
มา 30,000
แล้วแต่คุณเลยเก็บแบบนี้นะเหมือนคุณซื้อที่ติดถนนแปลงงามๆไว้เลยให้อีก100 ปีก็ไม่เลิกเล่นหา เพราะนี่คืออมตะยอดนิยมจริงๆ พระคุณภาพแบบนี้จึงจะอยู่ในไร้สันขวานได้ครับ
มา 32,000 บาทที่พี่วิวิแก้มครับ อยู่ที่พี่วิวิแก้มนะครับ 32,000 บาท ราคานี้ต้องแกะทอง พระเหลือหมื่นกว่าบาทถูกๆนะครับอยู่ที่
นี่
32,000 บาทครับราคา
ผมบอกว่า
ได้
นี่แหละครับ พระแบบนี้คือให้คุณไปบอกใครว่าขุนแผนบ้านกลางทั้งประเทศนี้รู้จักหมด แล้วพระแบบนี้คนดูเป็นเขาจะจ่ายตังค์ซื้อพระแบบนี้ครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ วิวิแก้มนะครับ 32,000 บาท โอ้พี่ศิลากรมาไม่ทันพี่ธีรวัตรมาไม่ทันนะครับค่าทองก็ 20,000 กว่าบาทแล้วพี่ธรรมนูญบุตรดี
โอ้นี่เห็นไหมแฟนเพจสันขวานเราจะอยู่กันแบบอย่างเงี้ยครับ
เอาแบบนี้อีกองค์ได้ครับพี่วิวิแก้มกดโอเคโอเค
ครับอันนี้ไม่มีทอง นี่ เห็นปะ พระแท้ๆเนี่ยดูยากตรงไหนอะ แค่เอาง่ายๆนะคุณไม่เจอ ใน ไลฟ์อื่นๆหรือแผงพระทั่วไป
ยิ่งเก็บยิ่งแพงครับคนต่างชาตินิยมใช้โดยเฉพาะชาวจีนสิงคโปร์
นี่เข้าใจง่ายไหมเห็นปะ
ผมเห็นยังอดใจไม่ไหวเลยยินดีด้วยครับพี่ศิรากร
นี่เข้าใจง่ายไหม แค่เราเจอแต่เก๊เราไม่ค่อยเจอแท้ พอเห็นแท้ๆแบบเนี้ยมองผ่านกล้องคุณยังว่าเข้าใจง่าย
จริง
อ้าว
ลงสนามมาครับพร้อมปะทะโอ้โห
นี่อ่ะ2 นาที
2 นาทีเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
อ่ะพร้อมปะทะมีคำนี้ด้วยใช้ได้ นี่ครับ พระแบบนี้ นะฮะ เขานิยมกันมาคู่กับวงการพระเครื่องแบบนี้หมดแล้วเราจึงมาใช้ขุนแผนของเกจิแทนพระกรุกัน
มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้ว
นี่อันนี้สวย
พี่แจ็คเกษตรบอกว่าองค์นี้สวยเดิม
ใช่
สวัสดี
สวยเพราะว่าผิวเขาเรียกว่าผิวแบบนี้คือผิวเดิม ไม่ผ่านการใช้
มา 12,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
นี่อมตะเซียนอีกคนหนึ่งนะคุณแจ็คเกษตรนี่ เห็นไหมแบบนี้ไม่ผ่านการใช้นี่
มา 13,000 บาทมา 15,000 บาทแล้วนะครับ อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เนี่ยเห็นไหมเพราะขุนแผนแบบนี้หมดจากวงการไปแล้ว เราจึงไปใช้ขุนแผนของเกจิแทนกัน
มงคลเทวดาสวยงาม มาที่ 20,000 บาทแล้วนะครับ
ฮะ
อยู่ที่ 20,000 บาทครับ
ผมบอกเลยถ้าใครจะเก็บบ้านกลางอย่างพี่วิเก็บบ้านกลางก็เก็บบ้านกลางอย่างเดียวไปเลยคนเราจะมีที่10 แปลง20 แปลงได้ไม่แปลก ผมแนะนำนะถ้าใครจะเก็บพระเครื่องเป็นเงินออมเก็บพระเครื่องใช้พุทธคุณแบบนี้สบายใจ
ไพ่เดี่ยวมงคลเล็กเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่นิยมหน้าตาติดชัดหายากไหม
แล้วองค์นี้สวยเหลือเวลา
มงคลครับ
20 กว่าวินาทีเท่านั้น
มา 21,000 บาทแล้ว
สาจ้า20,000นี้ยังถูกกว่าพระ ของพระเกจิยังถูกกว่าขุนแผนที่เพิ่งสร้างอีกมั้ง อยากได้บ้านกลางแต่ไม่รู้ว่าแท้เป็นยังไงเนี่ยแหละครับเอาไปใช้กัน
มา 21,100 พี่มณีโชคณสมบัตินะครับ
ใช่พี่บอยว่าพูด100 ปีก็มีคนรู้จักอมตะบ้านกลางแบบนี้นี่คือพระเครื่องอมตะยอดนิยมและยอดนิยมตลอดกาลครับ โอ้นี่สวย
ราคา
ผิวเดิมๆอย่างเงี้ยเหลือไม่เยอะ
สุดท้ายอยู่ที่ 21,100 นะครับ อยู่ที่ 21,100
นี่ ผิวเดิมอย่างนี้หายาก
มา 22,000 บาทที่พี่ยุตาภูครับ
ปวดเหตุ
อยู่ที่พี่ยุตาภูนะครับ YR 22,000 บาทครับ
โอ้ต้องบอกว่าถึงกับปวดเหตุนะไม่เป็นไร เก็บแบบนี้ผมบอกเลยฉลาดเก็บ
ผิวเดิมๆสวยหายากพี่สุรินทร์
อ่ะถูกป่ะล่ะถามว่าพระเป็น100 ปีเนี่ยผิวสะอาดกับไม่สะอาดต่างกัน
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ยุ ทาภูนะครับ 22,000 บาท
แบบนี้เขาเรียกฉลาดเก็บสวยกับไม่สวยนะ
ยูทาภูได้ไปนะครับองค์นี้
นี่เห็นไหม สวยกับไม่สวยนี่ นั่นต่างกันนะและนี่คือเรียกว่าอย่างเงี้ยเวลาไปแข่งขันไปประกวดมันก็จะโอเค ใครๆก็อยากได้บ้านกลางแต่ ไม่รู้ว่าแท้เป็นยังไงไงครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยแท้เนี่ย ถ้าใช้ความเก่าในการดูง่ายขอบคุณพี่ตะภูกดโอเคโอเคโอเคโอ้โหแขวนแบบนี้เนี่ยของจริง แขวนแบบนี้ของจริง นี่แล้วเซียนตัวจริงอ่ะเขาก็จะหาจ่ายตังค์ซื้อแต่แบบนี้กันนะแต่ไม่มีให้ซื้อหรอก ผมเก็บปลาเก่าไม่เคยเสียดายเงินนะครับ
ขอวิธีดูปู่ทวดหน่อยครับผมอยากรู้
อันเนี้ย ใจจริงอ่ะ นะ อยากจะแทบอยากจะแอบเก็บไว้เลย เพื่อวันหน้าปู่ทวดองค์เนี้ยเขาแปลกจาก เสมาพิมพ์อื่นๆไหมนี่เรียกบล็อกอะไร
องค์นี้เรียกบล็อกอะไรครับพี่ ปู่ทวดรองกล้อง กิ่งไผ่
เฮ้ยใครตอบกิ่งไผ่
พิสิริชัย
แจ๋วอะ
นิยมสุดครับพิมพ์นี้ กิ่งไผ่หายากเยอะ
กิ่งไผ่ดูยังไง
มีเส้นใช่ไหม
คุณเห็นไหมในข้างบนเนี่ยนี่
กิ่งไผ่สามขีดใน
บางคนเรียกสามขีดในบางคนเรียกกิ่งไผ่ นี่คือ เหรียญเสมาที่เขาบอกว่า มันไม่ใช่รุ่นสามมันเป็นรุ่นสอง มันเป็นรุ่นสองเสมามันหายากยอดนิยมสุด นิยมกว่า2จุดประคตขาดประคตเต็มผมจะบอกให้ ในอดีตแล้วเหรียญที่แพงที่สุดของเหรียญเสมาปู่ทวดถ้ารองจากรุ่นแรกหัวโตคือบล็อกนี้กิ่งไผ่ นี่ เนี่ยต้องบอกว่า Amazing ทิ้งน้องน้อยสุดๆ ใช่ป่ะแล้วหน้าแกะปู่ทิมจะหน้าอุ้มๆ ใช่ป่ะคือคุณดูงานแกะเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะถ้ารุ่นสามเสมาปู่ทวดนั่งจะไม่ใช่หน้าอย่างนี้ ไม่ นะดูไว้นะนี่กิ่งไผ่นี่แฟนเบสสันขวานต้องรู้ลึกรู้จริง เปิดราคาไหมนะ
ความรู้แน่นๆอีกแล้วครับท่าน
ต้องบอกว่า คนสมัยนี้แทบไม่เคยได้เห็นเหรียญปู่ทวด กิ่งไผ่กันแล้ว ถ้าใครดูไลฟ์ผมต้องย้อนไป3 ปีที่แล้วที่มีเข้ามาในไลฟ์ผม1 เหรียญ แต่ถ้าใครมาถามผมถึงหลวงปู่ทวดเสมาจะว่ากิ่งไผ่คือที่สุด ใครรู้เรื่องหลวงปู่ทวดกิ่งไผ่พิมพ์เข้ามา
25,000นะครับพี่เหรียญสวยแบบนี้
โอ้โหอ้าว2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
2 นาที
พิมพ์เริ่มไปแล้ว
2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว มา 20,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
แม่
อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับลงนะครับจะได้เป็นตำนาน
ถือว่า ไลฟ์แรกของปีนี้ กับคุณภาพพระเครื่องแบบนี้ สุดจริง
มา 22,000 บาทครับมา 25,000 บาทแล้ว
สุดจริงนี่แหละครับเหรียญหลวงปู่ทวดเสมา ที่หายากที่สุดและนิยมที่สุด ใครจะมาบอกว่า2 จุดประคตกาดประคตเต็มช้างป้องนู่นนี่นั่น เพราะกิ่งไผ่หมดแล้วไง จึงต้องมาเล่นบล็อกแบบนี้แทนกัน ไม่เชื่อคุณไปถามคนใต้
อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ไม่เชื่อคุณลองนับจำนวนบล็อกอื่นที่เจอเทียบกับบล็อกกิ่งไผ่
มาที่ 25,500 ราคาสุดท้ายมา 26,000 บาทแล้วนะครับ
โหแล้วขึ้นกล้องมากๆผมบอกเลย
อยู่ที่ 27,000 บาทที่พี่คิงฮิวครับ
เนี่ย นี่คือหลวงปู่ทวดบล็อกที่หายากที่สุด ของเหรียญเสมา รุ่น3นี่ โหต้องบอกว่าแล้วมาดูซิว่าเหรียญเนี้ยอยู่ในไลฟ์สันขวาน ไลฟ์แรกเดือนมกราคม จะอีกกี่ปีจึงจะเจอเหรียญที่2ในสายเขาเก็บแบบนี้กัน แบบนี้หมดแล้วจึงมาเล่นบล็อกอื่นผมบอกได้เลย ถ้าคำพูดผมไม่จริงอ่ะให้คุณไปโพสต์ด่าได้เลยคุณไปถามคนใต้ดูคนที่เขาเก็บเขาเก็บแบบนี้นะเพราะเก็บแข่งกันเก็บอวดกันคือแบบบล็อกหายาก
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ
แหม ราคาเหรียญปู่ทวดที่ไม่ทันปู่ทิม24เอ่ยอะไรเอ่ยยังแพงกว่านี้อีก
อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่พี่คิงฮิวนะครับ 27,000 บาท
โอ้เอาแล้วครับ
มา อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย ปิดแล้วนะครับ โอ้โห
มา VAR กันแล้วงานนี้ ต้องบอกว่าที่เห็นอยู่คือพี่คิงพี่นิติพัฒน์พี่ธรรมนูญพี่ณภัทรนี่ไม่ทัน
ปิดที่พี่คิงนะครับ
เป็นพี่คิงฮิวได้ไหมครับโหนี่บล็อกเก่งไป
27,000 บาทถ้วนนะครับนี่โอ้โหพี่นิติพัฒน์มาไม่ทันพี่ ธรรมนูญบุตรดีมาไม่ทันครับ
โอ้โหเพื่อนแคปหน้าจอไว้บล็อกนี้คือบล็อกที่หายากที่สุดในเหรียญเสมารุ่น3แต่คนใต้บอกแบบนี้มันเป็นรุ่น2เขาบอกคนใต้บอกแบบนี้เป็นรุ่น2พี่บ่าว
ขอบคุณครับ หายากสุดบล็อกนี
เห็นไหมห้น้าจะไม่เหมือนรุ่น3ทั่วไป พี่กีบอกขอบคุณครับขอบคุณเช่นกัน
ต้องมีแสงอัพครับถ้าสวยเต็มฟอร์
ความหายากมันประเมินไม่ได้
ได้
ไข่ภาษีวัดพระรูป ไข่ภาษีวัดพระรูป แบบนี้เป็นยุคพระกรุนะ แต่ เมื่อคุณสอนให้จำว่าวัดพระรูปมันต้องมีกาเบนเล่นแต่พิมพ์นั้นผมถามมันมีพิมพ์เดียวเหรอ
ได้
แต่ถ้าคุณดูว่าเนี่ยขุนแผนไข่พาซี่แบบเนี้ยเนื้อเดียวกับบ้านกลางทรงพลไหม
เนื้อเดียวกันพี่
เนื้อเดียวกับจุฬามณีนาฏฤาษีหลังนางไหม
เนื้อเดียวกัน
แล้วผมถามแบบเนี้ย ไม่ต้องไปเล่นแพงเท่าไข่บาซี่ไม่ต้องไปเล่นหลายๆแสน เอาว่าแท้ แขวนได้ราคาตามใจฉันพอแล้ว
เนื้อเดียวกับบ้านกลางราคาครับ
เห็นป่ะราคาตามใจฉันพอแล้วเห็นไหมเนื้อเดียวกับทรงพล นี่
สวยจริง
เห็นป่ะแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อเป็นแสนนี่คือวัดพระรูปเหมือนกันแพงมากเอา 6,500
เอา 6,500
เท่ากับพุทธคุณเท่าองค์หลักแสน 6,500 บาทครับพี่มอนโตมอน
เอา 6,500 บาทครับองค์นี้ขุนแผนไข่พาซี่
เห็นป่ะนะครับเอกลักษณ์เดียวสี่กรมอนแปลง นี่ปลกชุมพลประคำรอบนี่วัดพระรูป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไข่ปลาขึ้นปิดไม่ได้แล้วนะ จริงไข่ปลาขึ้นปิดไม่ได้แล้วนะ ไข่ปลาขึ้นยัง
ขึ้นแล้วพี่หมอบอก 4,500
ยิงต่อยิงไม่ได้เลยพี่
โอ้ยิงต่ออีก
ผมบอกเลยเพราะคนเขาบอกว่าต้องไปดูเป็นตำหนิมีกาเบนบล็อกนั้นแพงถูกแต่พระไม่ได้มีบล็อกเดียวหรอกครับ อ่ะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่จะอยู่กับผม แหมเนื้อแบบนี้ มันเป็นเอกลักษณ์เสียจริงๆ นี่มันเป็นเอกลักษณ์ซะจริงๆ
ตีหนึ่งกว่าคนยังเยอะขนาดนี้ไร้คุณภาพของแท้ครับ
เอาตีหนึ่งกว่าแล้วเหรอ บ้าบอกคอละครังข้างฝางองูใจกล้าต่อจานใช้ดี
15
เฮ้ย
โอ้พี่พรวันนี้บอกปิด6,500
ถ้าเป็นปีที่แล้วให้พี่พรปีนี้ แข่งไว้ให้เสียดาย
แข่งไว้เสียดาย
ถ้าเป็นปีที่แล้วให้ ปีนี้แข่งให้เสียดาย นี่เนื้อแบบนี้คุณสบายใจไทยแลนด์ Amazing ทิ้งน้องน้อย พระกริ่งวัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์ด้วย
อันนี้กริ่งเจ้าคุณเสงี่ยม
เจ้าคุณเสงี่ยมนะครับ